ข้าวมันไก่ ยี่สิบ อาหารตามสั่งก็ ยี่สิบ ราคานี้หากินได้ที่ไหนเนี่ย กินได้ที่นี่เลยค่ะ ชุมชนวัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย หนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนยลวิถีจากกระทรวงวัฒนธรรม ที่ Kethy and George จะพาคุณไปชมค่ะ ชุมชนวัดห้วยปลากั้ง ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย มีภูมิศาสตร์ส่วนใหญ่เป็นเนินเขา มีลำห้วยไหลผ่านชุมชน ในอดีตมีปลากั้งอาศัยอยู่มากมาย จึงเรียกว่าชุมชนห้วยปลากั้ง อีกทั้งที่นี่มีผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ จึงมีความโดดเด่นด้านพหุวัฒนธรรม ชาวบ้านในชุมชนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนไทยพื้นเมืองและกลุ่มชาติพันธุ์ ลาหู่ ไทลื้อ อาคา ลัว การได้มาท่องเที่ยวที่นี่จึงได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ที่ยังรักษาวิถีชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมเอาไว้ เช่นการทอผ้า การปักผ้าพื้นเมืองของชาวลาหู่ ที่มีการทอแบบกี่เอว โอ้ฉันไม่เคยเห็นกี่เอวมาก่อนเลยอะฉันขอบอกเลยว่าทึ่งในความสามารถของคุณแม่มากๆเลยค่ะ กว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนนั้นอาศัยประสบการณ์และใจรักจริงๆ ศูนย์รวมจิตใจของชุมชนวัดห้วยปลากั้ง คงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากวัดห้วยปลากั้ง สภาพเดิมนั้นเป็นเนินเขาที่มีเพียงซากของวัดร้าง และพงหญ้ารกชัฏตั้งอยู่บนเนินเขาลูกเล็กๆ ต่อมาพระอาจารย์พบโชคได้เข้ามาจำพรรษา และมีคณะศรัทธาต้องการบูรณะที่แห่งนี้ ปัจจุบันก็มีเจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่สูงเท่าตึก ยี่สิบห้า ชั้น สามารถนั่งรถรางขึ้นไปตรงบริเวณเนินเขา และก็ขึ้นลิฟต์เพื่อขึ้นไปชมวิวเมืองได้อย่างสะดวกสบาย ค่าเข้าชมเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะวันที่เราไปนั้นฝนตกชุ่มฉ่ำ มีเมฆลอยอยู่บนเขาได้เห็นฟิวสวยงามอีกแบบ บันไดมังกรคือยิ่งใหญ่อลังการมาก ส่วนด้านล่างก็มีอุโบสถสีขาว ทางขึ้นเป็นบันไดหน้าขนาดใหญ่สวยงาม ส่วนด้านในก็ประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่สีขาวผุดผ่อง ถัดมาเราก็จะได้เห็นกับพบโชคธรรมเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยมขนาด เก้า ชั้น ภายในมีพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมจำลองแกะสลักจากไม้หอม และแต่ละชั้นนั้นก็มีพระพุทธรูปประจำชั้น ประดิษฐานอยู่ เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะจีนและล้านนาอย่างสวยสดงดงามเอาไว้ค่ะ นอกจากจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วยังเป็นศูนย์กลางของการช่วยเหลือสังคม โดยมีการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้ด้อยโอกาส เช่นการสร้างโรงพยาบาล ทันตกรรม และจัดหาอาสาสมัครทางการแพทย์ ใครที่งบน้อยเขาก็มีครัว ยี่สิบ บาท ที่จำหน่ายอาหารราคาประหยัด ข้าวมันไก่ ยี่สิบ บาท เรียกได้ว่ากินอย่างสบายกระเป๋าเลยทีเดียว บริการล้างรถคันละ ห้าสิบ บาท และงานตัดผมฟรี ก็เป็นส่วนหนึ่งในโครงการคืนคนดีสู่สังคม นอกจากนี้ยังมีร้านค้าชุมชนที่ชาวบ้าน สามารถนำอาหารในท้องถิ่นออกมาจำหน่าย ซึ่งวันนี้เราก็ได้กินยำหมี่เหลืองและก็ข้าวซอยน้อยด้วยเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย เขาใช้ซีอิ๊วพม่าด้วยนะ ออเดอร์เยอะมากๆ ต้องไปต่อคิวกันเลยค่ะ แม้ฝนจะตกก็ยังขายดี ความอร่อยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ก็ต้องจองสำรับขันโตกอร่อยๆในท้องถิ่น เป็นอาหารพื้นบ้านปลอดสารเคมี ให้ได้ชิมกันถึงที่ค่ะ มีทั้งรสด่วน หรือว่าหนอนไม้ไผ่อบกรอบไร้น้ำมัน แกงแค่ไก่ ที่ถือเป็นหนึ่งในเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของชาวเชียงรายด้วย มีหมูแดดเดียว ปิ้งปลาตะเพียน น้ำพริกน้ำผัก ทานคู่กับผักเคียงต้มแสนอร่อย และก็มีแคบหมูน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกรสด่วน แอปกุ้ง แอปปลาซิว ข้าวเหนียวร้อนๆ ล้อมวงกินกันหลายๆคนอร่อยมากเลยเลยค่ะ ฮันแน่ กินของข้าวกันแล้วก็ไปต่อกับเค้กของหวานอร่อยๆที่ลลิตาคาเฟ่ ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่มีความอลังการมากเหมือนหลุดเข้าไปในป่าหิมพานต์ มีค่าเข้าคนละ หกสิบ บาท สามารถนำไปแลกเครื่องดื่มได้ น้ำตกนั้นดูเหมือนเทพนิยายมีกินรีสาวๆมานั่งอาบน้ำให้ได้ยลโฉม ถ่ายรูปสวยทุกมุม ปิดท้ายกันด้วยที่พักวิวดีมีคาเฟ่ในตัวกับภูเพียงพอ ซึ่งที่นี่ให้บริการที่พักแบบเป็นหลังแล้วก็แบบเป็นโดม นอนสัมผัสธรรมชาติ มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน หรือจะไปนั่งพักผ่อนที่คาเฟ่ สั่งเครื่องดื่มฉ่ำๆมานั่งจิบชมวิวก็ดีไม่น้อยเลยเลยค่ะ ความสุขทั้งหมดนี้หาได้ที่ชุมชนคุณธรรมวัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย แล้วพบกันค่ะ